อีกหลังนึงหลังเนี้ย ทราบแล้วครับทราบแล้ว อยู่นี่เดี๋ยวให้
แปลใจล็อกก็ลุก ทราบบอกทราบ
บ้านติดกัน
56 กับ 45ล็อกนั่นอยู่
เปิดให้ เปิด กูดัน13ไม่เปิดพัง ยิงมันเลย เปิดไม่เปิดกูยิง ยิงมันเลย ไป ยิงเลย ยิงมันเลย งัดไป
งัดเลย
ดึงเลย
ฮะ
พูดมานี่
มาพูกมา45มา45มาด้านข้างนี้
โอ้
มาช่วยที่สองเร็ว
งานออกก่อน
งัดออก
งานดึงก่อนดิ ดึงจับไว้มือจับไว้จับตรงนี้ไว้
เฮ้ยอยู่ข้างในเสียงอยู่ข้างใน กุ้งเดี๋ยวล็อกเลย เออนั่น
นั่งลง ไปไหนไปนั่งลง
20แล้ว20แล้วครับ
ถุงเรียบอ่ะ
ป๊อป
เอ้า
ดีทิ้งดีทิ้งไป
โอ้ไม่น่าเลย
วางไป
เพื่อนป๊อปปี
วางเลยชี้เลยชี้ยาตรงไหน
ครับ
เดี๋ยวยาอยู่ไหนบอกเขา
มีแค่นี้นะครับ
ตรงไหนล่ะชี้
พี่ไป
พี่ทำตามหน้าที่ก่อนนะ
หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมา
เห็นมัน
ยาอะไรครับ
แกะเปิดให้ดูสิไหม
หมอแบงค์อะเฮ้ย หมอแบงค์แล้วนะ
เออพี่เบิร์ดเลยคือบอกขายไปเมื่อวานแกะมาดูแกะใส่มือเลยนี่เลยใช่ไหม แบะดีๆแบะดีอย่าสั่น
โอ้ย
ยังไม่ได้แกะนี่อะไรไอ้
ไม่รู้เขาไปที่เอก
สี่สองของแบงค์
มีน้ำแข็ง มี ยา
ใบสำเนาอ่ะใบสำเนา
แบะดี
ประมาณเท่าไหร่ครับ ต้น
นี่ยาอะไรนี่ยาอะไร
ยาบ้า
กี่เม็ดเนี่ยจำนวนกี่เม็ด
มันไม่รู้มันมาเขียนมาอย่างเงี้ยครับผมว่า
อันนี้50อันนี้100นะ
ผมบอกพี่
เนี่ยนะ150อันนี้ยาไอซ์เท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
กี่จีเฮ้ยไม่รู้ได้ไงเอายามาไม่รู้ได้ไงวะ เดี๋ยวขอดูแกะดูหน่อยนะ
เพราะผมยังไม่ใช้เลยอ่ะ
เมื่อวานขายไปกี่คนเอาพูดง่ายๆ
พี่
ขายไปกี่คน
คุยไปตรงๆก่อนพี่เดี๋ยวช่วยกันนะ
ดูหลังบัตรผม
เมื่อวานขายไปกี่คน
เดี๋ยวพี่
ชาตินั่งไอพี่มันกล้องมัน
หลายคนอยู่
วันขายหลายคนใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อ้าวมึงดูยาไอซ์นี่
พี่กระเป๋ามา
เฮ้ยดูยาไอซ์ 1G 2G 3G 4G นะ ยาไอซ์ทั้งหมด 4G ถือ
พี่เบื้องต้นจากการตรวจค้นพบยาเท่าไหร่พี่
ยาบ้าเป็นยาบ้า 150 เม็ดแล้วก็ยาไอซ์ 4G
ครับ
ยังค้นหาต่อไปอาจจะมีเพิ่มเติม เอายามาจากใคร
ชื่อนกอะครับ
อยู่ที่ไหน
น่าอยู่ดาราธรแต่ผมไม่รู้หลัง
ชื่อนกอยู่ดาราธรนะโอเค
ฟังวิทยุอย่าพึ่งนะฟังวิทยุ
ผมจะตรวจเบอร์แบงค์แล้วนะ
วันขายกี่รอบเดี๋ยวถามเลยวันขายกี่รอบลูก
แล้วแต่มาสั่งครับ
แล้วแต่มาสั่งนะ
ครับ
สั่งเลยนิ่งนะออกมาคือการตักไปหมดดูนะครับ
ครับ
0งงู6132856ตรงไหมครับโอเคนะครับ
ขายอะไรไปครับพี่
อันนี้ขายอะไรไป ขายยาอะไรไป
วันนี้ขายยาบ้าไปครับ
ยาบ้านะ
กี่เม็ดนะครับ
3 เม็ดครับ
3 เม็ด
3 เม็ดเป็นราคา500 บาทโอเคตรงเป๊ะ
แล้วพ่อแม่อยู่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่ครับ
ก็พ่อแม่ไม่อยู่ใช่ไหมถึงได้รกขนาดนี้ดูดด้วยอุปกรณ์เยอะแยะขนาดนี้ทำไมเราไม่คิดทำความสะอาดบ้านเลยอ่ะ ฮะ เดี๋ยวต้น ทำไมไม่คิดจะเก็บฝาดเลยอ่ะเรือไปทุกยา
เฮ้ยลูกค้ามาแล้ว
ลูกบอกลูกค้า
ใจ
ไหน 4G
ยาบ้า150
150ซื้อ2 เม็ดเอามาทีกี่ถุงเอางี้
ยังค้นไม่เจออีกเพียบ
ให้มาทีร้อยครับ
เอาทีแล้วไม่มี150อ่ะ
เดี๋ยวเราขายวันละกี่เม็ด โดยเฉลี่ยขายเราขายยาบ้าวันละกี่เม็ด
ตอบเลยครับตอบ
ก็อยู่40 ถึ 50ครับ
ทีนี้บอก100
ก็2 วัน
2 วัน 2 วัน100เท่ากับว่าตกวันละ50 เม็ดเฉลี่ยวันละ50 เม็ด
ครับ
โอ้ลูกค้าเราเยอะเลยแล้วเวลาขายทีเราขายทีละ10 เม็ดหรือโยนไปเลย50 เม็ด วัน
อย่าไอ้ทีละ
มาซื้อ
ของถุงครับ
หลายรอบ
อย่าไอ้มาทีละ5 ถุง
ผมก็เลยไม่รู้ลูกค้าเป็นใครมั่งก็ มีเพื่อน3 คนอย่างเงี้ยพี่ แต่ว่าเพื่อนก็ไปหาลูกค้ามาเนี่ย
โยนไปให้เพื่อนเพื่อนก็ไปกระจาย
เพื่อนก็เอาตังค์มาซื้อครับ
ขายยาให้ด้วยป่ะ
อะไรฮะ
เราขายยาให้ด้วยไหม
ของขายครับ
ขายทีเยอะไหม คนมาซื้อเราทีเยอะไหม
ก็
ทีหนึ่ง 2G หรือว่า 10G
ไม่มียาหมดเต็มที่ก็ไอจีเดียว
ทีหนึ่ง
รายละจี
แล้วเราเอายาบ้ามาจากไหนอ่ะเอ้ยเราเอายาไอซ์มาจากไหน
เนี่ยทำมาพง
คนมาด้วยกันครับ
มาด้วยกัน
ครับ
สั่งซื้อจากที่ไหนคนในอำเภอสัตหีบป่ะ
ใช่ครับ
เหรอคนในอำเภอสัตหีบครับเป็นทหารป่ะ
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่ทหารชื่ออะไรนะชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อเล่นชื่ออะไรที่เราซื้อยาบ้าเขา
เรียกนกครับเรียกนก
นกคือผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายครับ
ผู้ชายนะ เอานี้เอาเคสนี้ก่อน